ชาวอยุธยาหรือที่พม่าเรียกโยเดีย โยดยา ไปอยู่เมืองมันเดเลย์ได้ยังไง
อยุธยาล่มหรือ
เมืองใดมาโจมตีอยุธยา อังวะหรือ
อยุธยายังอยู่ค่ะ ยังเป็นดินแดนอยู่ตรงนี้ ปราสาทราชวังก็ยังอยู่ครบ วัดทุกวัดยังอยู่
อยุธยาเหมือนเมืองสวรรค์ อย่างที่เป็นอยู่เพลานี้ เช่นนั้นหรือแม่การะเกด
ฉันขอโทษนะสำหรับความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาแล้ว ไม่ต้องขอโทษเลย ประวัติศาสตร์นั้นมีไว้ให้เราเรียนรู้เพื่อเข้าใจที่มาและเหตุผล ไม่ใช่เพื่อมาสร้างความเกลียดชังระหว่างเรานะ ชุมชนสุขะในประเทศเมียนมาถือว่าเป็นชุมชนที่มีเชื้อสายไทยอยุธยาที่ถูกกวาดต้อนไปพม่าเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 เมื่อปี 1767 หรือราว 258 ปีที่แล้ว และปัจจุบันก็ยังคงมีเรื่องเล่าว่าชุมชนแห่งนี้มีต้นตระกูลมาจากกรุงศรีอยุธยา โครงการพาชาวสุขะจัดโดยคุณปัณณพัทธิ์ คำนึง นักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ ได้เชิญทายาทรุ่นที่ 7 จากหมู่บ้านสุขะ เดินทางมาจากเมืองมันเดเลย์ประเทศพม่า มายังกรุงศรีอยุธยา เพื่อเยือนแผ่นดินบรรพบุรุษครั้งแรกในรอบ 260 ปี โดยผู้เดินทางก็จะประกอบไปด้วย เจ้าอาวาสวัดในหมู่บ้านสุขะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านสุขะ คุณยายวัย 83 ปี และนางดอตินหยวดทั้งหมดเป็นทายาทรุ่นที่ 7 ซึ่งทันทีที่รถจอดลงจากรถเหยียบแผ่นดินกรุงศรีทุกคนถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจและตื้นตันใจที่ได้เหยียบดินแดนของบรรพบุรุษ โดยคุณยายได้กล่าวว่าดีใจมาก ปลื้มใจที่ได้มาวันนี้ ทั้งรอยยิ้มและน้ำตาชาวอยุธยาหรือที่พม่าเรียกโยเดีย โยดยา ไปอยู่เมืองมันเดเลย์ได้ยังไง ย้อนกลับไปในปี 1765 ฝ่ายพม่าเริ่มรุกเข้าดินแดนสยามโดยมีเป้าหมายคือยึดครองพื้นที่ชายแดน เดือนกันยายนปี 1766 กองทัพพม่าเดินทางมาถึงแนวรอบของเมืองกรุงศรีและเริ่มทำการล้อมเมืองอย่างจริงจัง ปี 1767 เมืองกรุงศรีเริ่มขาดแคลนอาหารและทรัพยากรเป็นอย่างมากอยู่ในสภาวะขั้นวิกฤต จนในที่สุดเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 1767 กองทัพพม่าสามารถแตกแนวป้องกันเมืองกรุงศรีและเข้ายึดครองเมืองได้โดยใช้ยุทธวิธีเจาะอุโมงค์ใต้กำแพงเมืองและจุดไฟบริเวณฐานกำแพงจนพังทลาย โดยหลังจากเหตุการณ์มีการชิงทรัพย์และได้กวาดต้อนพาชาวกรุงศรีจำนวนมากกลับไปสู่เมืองหลวงของพม่าณตอนนั้น ในปีเดียวกันนั่นเองสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งราชวงศ์ธนบุรีทรงสถาปนาเมืองใหม่ที่มีชื่อว่าธนบุรี อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งพระองค์ก็ได้รวบรวมไพร่พลจากจันทบุรียกทัพมาที่กรุงธนบุรีเพื่อขับไล่พม่าออกจากสยามและในที่สุดก็สามารถกอบกู้เอกราชได้หลังจากเสียกรุงภายใน 7 เดือนเท่านั้น นั่นก็คือเรื่องราวสาเหตุทำไมว่าชาวกรุงศรีไปอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ได้ยังไง ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เป็นข่าวที่พม่าเหมือนกันโดย BBC ของพม่ารายงานว่าการเดินทางกับกรุงศรีอยุธยาของลูกหลานชาวไทยที่เคยถูกกวาดต้อนมายังพม่าเมื่อ 260 ปีก่อน งั้นเราไปดูความคิดเห็นกันทั้งจากฝั่งพม่าและฝั่งไทยโดยความคิดเห็นของชาวพม่าก็แตกออกเป็นหลายส่วนย้ำว่านี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูกันเลย ความคิดเห็นแรกจากชาวเมียนมาได้บอกไว้ว่าขอโทษสำหรับความผิดพลาดในอดีตนะครับ ชาวเมียนมาคนต่อมาได้มาบอกไว้ว่า ฉันขอโทษนะสำหรับความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาแล้ว จากนั้นก็ได้มีชาวไทยไปตอบกลับว่าไม่ต้องขอโทษหรอกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา คนไทยคนนี้ได้บอกเลยว่าไม่ต้องขอโทษเลยประวัติศาสตร์นั้นมีไว้ให้เราเรียนรู้เพื่อเข้าใจที่มาและเหตุผลไม่ใช่เพื่อมาสร้างความเกลียดชังระหว่างเรานะ คนไทยคนนี้ได้บอกไว้ว่ามันเป็นเรื่องของสงครามในยุคก่อนเราก็สู้กันไปมาตามสถานการณ์ไม่ต้องขอโทษหรอกเราไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันเลย ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่ายังไงก็ดีใจนะที่ได้กลับไปเที่ยวอีกครั้งดีใจที่ความฝันเล็กๆของพวกเขาเป็นจริงก่อนที่จะจากไปตอนนี้ถือว่าเป็นชาวเมียนมาแต่สายเลือดก็ยังเป็นคนไทยอยู่รู้สึกดีใจมากเพราะประเทศเมียนมาก็ยังไม่ดีนักหวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อทั้งประเทศเมียนมาและประเทศไทยพัฒนาไปด้วยกันคนที่มีสายเลือดผสมจะสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างเสรีเหมือนทุกวันนี้ ชาวไทยคนนี้ได้เข้ามาแซวไว้ว่าคุณย่านี่เหมือนมาม่าโคโค่เลยนะ
You make me un poco loco, un poquitito loco, the way you.
ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่าควรพาเขากลับไปนะตามวัยของเขาแล้วควรกลับไปหาครอบครัวมันไม่ง่ายเลยถ้าจะอยู่ที่พม่าช่วยพาเขากลับไปเถอะ ตามหลักแล้วคุณย่าคือชาวเมียนมาที่เกิดในประเทศพม่าแต่มีเชื้อสายของชาวอยุธยาเท่านั้น ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่าขอให้เราพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำนะ ชาวไทยคนนี้ได้บอกเลยว่ากว่าจะได้เป็นไทยบรรพบุรุษต้องเอาชีวิตไปแลกกับความยากลำบากพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนเสียสละเพื่อลูกหลาน คนนี้ได้บอกไว้ว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2310 ล่วงเวลามากว่า 258 ปีชาวอยุธยารุ่นที่ 7 แต่ความเป็นไทยในตัวไม่เคยลืมเลือน ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่าในพื้นที่ตอนล่างของประเทศพม่าแถบเมืองพะลวยพะซิมและตระนาวศรีก็มีเชื้อสายมาเลอาศัยอยู่จำนวนมากและทุกวันนี้พวกเขาก็ยังใช้ภาษามาลายูจนถึงทุกวันนี้ ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่าผมขับเกวียนอยู่แถวอัญญามาจากกรุงศรีเหมือนกันไม่ทราบว่าจะมีสิทธิ์ขอสัญชาติไทยได้ไหมครับ ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่าสืบสายกันมาตั้ง7รุ่นหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ตอนนี้กลายเป็นชาวอัญญากันหมดแล้วแต่ก็ยังจำได้ว่ามีเชื้อสายมาจากไหนรู้สึกนับถือมากเพราะคนส่วนใหญ่พอสืบถึงรุ่นที่10ก็ไม่รู้แล้วว่าตัวเองนั้นมาจากที่ไหน ชาวเมียนมาคนต่อมาได้บอกเลยว่าคำว่าสุขะชื่อหมู่บ้านนั้นหมายความว่าสุขะหรือความสุขนั่นมันมีความหมายที่ลึกซึ้งจังเลย เอาล่ะใช่ว่าเหรียญจะมีข้างเดียว มันก็จะมีความคิดเห็นอีกหนึ่งมุมมอง ย้ำว่านี่คือความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น ชาวเมียนมาคนนี้ได้บอกไว้ว่าจะไปขอโทษเรื่องอะไรล่ะก็พวกเขาเป็นฝ่ายเหมือนยึดเราก่อนหน้านี้ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าทำไมเพิ่งจะมีเรื่องพวกนี้โผล่มาตอนนี้ทั้งที่มันเกิดมานานตั้งหลายปีก่อนแล้ว คนต่อมาได้บอกไว้ว่าพม่าไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะพวกเขาเป็นฝ่ายเริ่มทำสงครามรุกรานพม่าก็แค่สู้กลับเท่านั้นเอง คนต่อมาได้บอกไว้ว่าพวกคุณเชื่อเรื่องแผนการใส่ร้ายนี้จริงๆหรอน่าตกใจมากๆจะกลับประเทศไทยเวลาไหนก็ได้อยู่แล้วทำไมเพิ่งจะมากลับตอนนี้ล่ะนี่มันใส่ร้ายกันชัดๆ จากนั้นก็ได้มีชาวเมียนมาคนนี้ได้มาตอบไว้ว่านี่ไม่ควรพูดแบบนั้นนะถ้าไม่มีความคิดเห็นที่ดีก็อย่ามาเขียนเลยก็ขอให้คุณมีการศึกษาที่มากขึ้นเถอะนะ ชาวเมียนมาคนนี้ได้มาตอบไปว่า น้องเอ๋ยเราไม่ควรดูหมิ่นหรือด่าประเทศที่มีพระคุณนะตอนนี้ประเทศของพวกคุณอยู่ในช่วงลำบากประเทศเขานั้นอนุญาตให้แรงงานพม่าหลายล้านคนเข้าไปทำงานได้พวกเราชาวเมียนมาควรรู้จักสำนึกบุญคุณถึงคุณจะไม่ชอบก็ได้นะแต่ก็ไม่ควรไปด่าหรือดูหมิ่นเลยนะ จริงๆแล้วข่าวนี้ชาวเมียนมาเข้าไปกดถูกใจและกดชอบมากสุดๆก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างความคิดเห็นนี้ด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์เรื่องราวประวัติศาสตร์สาระดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจทักทายแอดไว้เสมอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องนี้ต่อไปและเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ